สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้นะคะในช่วงของสนชนะคะ ช่วงของวุฒิสภาค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของประชาธิปไตย แน่นอนละค่ะ หลายคนที่อาจจะติดตามแล้วก็รับชมปอนอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นผ่านผ่านทางสถานีออนไลน์นะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของทางเพจนะคะ ทาง Facebook นะคะ ทางเพจค่ะนะคะ ก็จะอยู่ที่สมาคมสื่อมวลชนเพื่อการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็ Thunder News ภูเก็ตค่ะ พร้อมด้วยทางช่องทางของ Facebook นะคะ ชื่อว่า ดีเจ ปอนปอนภูเก็ตค่ะนะคะ นอกเหนือจากนี้แล้วค่ะนะคะ สัปดาห์นี้ค่ะเราก็จะได้พูดคุยกันนะคะ เรื่องของประชาธิปไตยกับพลเมือง เรื่องของประชาธิปไตยกับคนที่ อยู่ในประเทศไทย แน่นอนเราเป็นของคู่กันนะคะ
ครับ
ในสัปดาห์นี้ค่ะโอกาสดีมากเลยปอนได้มีผู้ที่คุยแล้วเรื่องนี้เนี่ย จริงๆเราคุยกันนอกรอบสนุกมากนะคะ
ครับ
แต่พอ เราได้คุยกันแบบนี้เนี่ยเราเราคิดว่าเราน่าจะได้อะไรข้อมูลเพิ่มขึ้น อย่างน้อยเนี่ยนะคะก็อาจจะทำให้คนที่ติดตามรับฟังอยู่เนี่ยนะคะได้รู้จักในเรื่องของประชาธิปไตยของตัวเองนะคะการเป็นพลเมืองการเป็นประชาธิปไตยวันนี้อยู่กับดีเจโอโมนี่เลยค่ะอ่า
ครับ ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะพูดถึงพี่โอโมเอาเอาเราคุยกันแบบ เหมือน
ง่ายๆใช่
ง่ายๆ
ให้เข้าถึง
ให้ ให้พี่น้องประชาชนรู้
ครับ
ในความเข้าใจของพี่โมเลยประชาธิปไตยคืออะไร
เราถูกปลูกฝังตั้งแต่เด็ก
อ่า
เราถูกปลูกฝังตั้งแต่สมัยเรียนประถมใช่ไหมครับว่า
ค่ะ เออเออเออ
เราจะต้องเลือกสภานักเรียน
สภานักเรียน
อ่ะ
ก็คือคนที่จะไปเป็นตัวแทนเรา
ตัวแทนเรา
อ๋อ
รวมถึงเรามีสิทธิ์เลือกกรรมการนักเรียนได้ด้วย
ค่ะ อืม
ซึ่ง นักเรียนพวกนี้
ค่ะ
ก็จะเป็นกลุ่มนักเรียนที่เราไว้วางใจ
ค่ะ
หนึ่งก็จะเป็น คนที่เรียนเก่ง
เรียนเก่ง
ผลการเรียนดีกิจกรรมเด่น
กิจกรรม เออ
อ่ะ เราก็จะเลือกเด็กพวกนี้ครับ ที่เป็น
ค่ะ
เป็นรุ่นพี่เราเข้าไป
อือหือ
แล้วเราจะรู้สึกว่าเขาเป็นปากเป็นเสียงแทนพวกเราได้
อืม
นั่นคือการปลูกฝังตั้งแต่ระดับประถมเลยนะครับ
คือตั้งแต่อยู่ในรั้วของโรงเรียน
ใช่
อ่า
พอขึ้นมัธยม
ค่ะ
เลือกประธานสี เลือกประธานนักเรียน
เออเออเออ
อ่า คนพวกนี้ทำอะไร
ค่ะ
คนพวกนี้รับเรื่องจากทางผู้อำนวยการ ผู้บริหารของโรงเรียนหรือสถานศึกษาต่างๆ
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็ เอาเรื่องราวร้องทุกข์ของนักเรียน
ค่ะ
ส่งไปยังท่านผู้บริหาร คือเป็นตัวกลาง
อือฮึ อืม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 
ก็คือทำหน้าที่เหมือนสสปัจจุบันนี้เลย
อืม
นั่นคือโรงเรียนของเราในระดับมัธยม
ค่ะ
แล้ว เราก็จะส่งเรื่องราวร้องทุกข์ไปที่นักเรียนที่เป็นประธานเหล่านั้น
อืม
นะครับ เรื่องใด ที่ทางอาจารย์หรือทางผู้บริหารสถานศึกษาเห็นแล้วว่าสมควรแก้
อือฮึ อืม
ก็จะแก้ไขให้เช่น
อ๋อ
มีการประท้วง
อืม
ของนักเรียนระดับมัธยมปลาย
ค่ะ
ขอไว้รองทรง ไม่ไว้ทรงอเมริกัน
อ๋อ สมัยตอนที่ที่เรียนอยู่ใช่ไหมอ๋อ
อ่าใช่
โอเค
ไม่ไว้ทรงอเมริกัน
ค่ะ
ขอไว้รอนทรงสูง
อือหือ
เด็กนักเรียนประท้วง
อืมอืม
อาจารย์จะไม่เข้ามาชาร์จกับนักเรียนโดยตรง
ค่ะ
จะใช้ประธานนักเรียนที่เราเลือกไปนี่แหละ
เออ
เข้ามาคุยเพราะจะซอฟต์กว่า
อ๋อ อ๋อ
อ่าก็เหมือนเวลาเกิดเหตุประท้วงปุ๊บสสลงพื้นที่
อืม
ใช่ไหมครับและอารมณ์นั้นเลยประธานนักเรียนก็จะมาคุยแล้วก็จะไปต่อรองกับทางอาจารย์ที่เป็นคณะกรรมการปกครอง
ค่ะ เดี๋ยวสิ ประธานนักเรียนที่เลือกมาเนี่ย
ครับ
ต้องหาเสียงไหม
หาเสียง
อ่า อันนี้แหละหาเสียง คราวนี้พอหาเสียงปั๊บเนี่ย
อ่า
เขาก็จะให้เด็กเนี่ยรู้จักในเรื่องของการเลือกตั้ง
ใช่
เพราะต้องใช้คนที่มีเสียงข้างมาก ในการที่จะเป็นตัวแทน แต่เคารพเสียงข้างน้อยถูกไหม
ใช่
อ่า
แล้วโรงเรียนของเราเนี่ยเป็นโรงเรียนรัฐบาล
ค่ะ เออ
เรามีคูหาเลือกตั้ง
เอามีด้วย ยุคนั้นนะ
ที่
ยุคนั้นนะ
ที่เขตเลือกตั้งเขตเนี่ยมาใช้โรงเรียนเรา
ค่ะ อ๋อ
เราก็เลยจะได้ทดลองเข้าคูหากาเบอร์
อ๋อค่ะ
ทุกอย่างเหมือนกันหมดครับแสดงบัตรนักเรียน
อืมอืมอืม
รับบัตร
อืม
นะครับกาเสร็จปุ๊บชูบัตรพับแล้วก็ชูบัตรแล้วก็หย่อนหีบ
กา เอาตรงๆ
จ้ะ
ตอนในยุคนั้นเนี่ยที่ที่เด็กในรู้รู้จักว่าตัวเองเนี่ยจะ
ครับ
จะเป็นตัวแทน ตอนนั้นเนี่ยมีกี่พรรคกี่กลุ่มที่ลงเป็นตัวแทนนักเรียน
ที่เป็นตัวแทนนักเรียนมี
ค่ะ
ในหนึ่งโรงเรียนจะมีประมาณหกพรรค
หนึ่งโรงเรียนหกพรรค
ใช่
ค่ะ แล้วทีนี้เขาก็ไปหาเสียงไหม
ใช่เขาจะไปหา
ช่วงนั้นพี่พี่โมอยู่ปออะไรที่ที่เราอยู่ในกระบวนการของการ
ปห้าปหกแล้ว
อ๋อ
เริ่มรู้เรื่องแล้ว
เออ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 
อันนี้อันนี้พูดตรงได้เลยใช่ไหม
เลือกเลือกทุกปอไหม
ทุกป
อ๋อเลือกทุกปออืม
พูดเรื่องหนึ่งได้ไหม
ค่ะ
ซื้อลูกอมแจกทุกห้องก็ยังมี
อ่ะ อันนี้แหละค่ะที่ที่ที่เราอยากจะคุยกับคุณผู้ฟังที่อยากจะให้คุณผู้ฟังได้รับทราบ
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะฟังทางสื่อวิทยุ ไม่ว่าจะฟังทางเพจ
ครับ
ฟังทางออนไลน์
ครับ
นะคะ สิ่งที่เกิดขึ้น พอเราซื้อลูกอมอ่ะคนที่จะไปเลือกตั้งเป็นตัวแทน
ครับ ครับ
ซื้อลูกอมแจกเด็ก ตัวนี้ถือว่าเป็นคอร์รัปชันไหม
แน่นอนมันเป็นการปลูกฝังว่าโตไปต้องโกง
อ่ะ อ๋อ
ใช่ไหม
คือไม่ใช่ปลูกฝังว่าต่อไปต้องเขาไม่เข้าใจไหมว่าเขาอาจจะบอกเอ้ยไม่เป็นไรซื้อให้น้องไอ้ซื้อขนมให้น้องกิน
แต่พวกเราบังเอิญเราเป็นเด็กเด็กหัวหัวแถว
อืม
เราจะรับรู้ได้เลยว่า
มันไม่ใช่เออ
เฮ้ยเขามาไม่ดีแล้ว เขาแค่อยากได้เขาช่วยงานพวกเราไม่ได้
เออเออ เออเออเออ
เพราะเราก็เป็นเด็กเก่งแต่เราแค่ไม่ได้ลง
เออเออ เออเออเออ
นะครับเราเลยมีความรู้สึกว่าเฮ้ย พวกเราทั้งห้องเรา จะขอไม่เลือกเบอร์นี้
อ่าอันนี้คือสิ่งที่ดี
แต่ แต่เราจะรับ
เพราะเราอยากจะกินของเขา
ถูกต้องเราเป็นเด็กไง
อัน ดีมากเลยค่ะ
เราเป็นเด็ก
เพราะว่าอย่างหลายๆครั้งเนี่ยเขาบอกว่าทำไมเขาให้ตังค์ถึงรับและถึงเลือก
ครับ
ถ้ารับตังค์แล้วไม่เลือกได้ไหมเออใช่
เราไม่เรียกเขารู้ไหม อ่ะ เราก็มองแบบนั้นนะครับในบัตรเลือกตั้งของเราครับเราสังเกตเลยว่า
ค่ะ
บัตรของเราหน้าตาเหมือนกันหมดไหม
อืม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 
คนที่นั่งเป็นคณะกรรมการคือใคร
ค่ะ ค่ะ
คนที่นั่งเป็นคณะกรรมการคืออาจารย์ที่เป็นกลาง
อืมอืม อืม
ของโรงเรียนไม่เกี่ยวกับฝักใดฝ่ายหนึ่ง
อืมอืม อืม
นะครับ เราก็เริ่มสังเกต
ค่ะ
นั่นหมายถึงว่า ถ้าลักษณะบัตรเลือกตั้งของเราถูกทำสัญลักษณ์
อ๋อ
ใช่ไหมครับ
ใช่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 
เรื่องนี้ เราสังเกตตั้งแต่เด็กเลยนะ
ค่ะ
เพราะโรงเรียนเราอะปลูกฝังเรื่องแบบนี้มา
อืม
พอเข้ามาในระดับมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ก็มีการเลือก
อืม
สภานักศึกษา
อ๋อใช่เพราะโตขึ้นไปก็จะเป็นสภานักศึกษา
อืม ใช่มันจะเป็นสภานักศึกษา
ค่ะ ต้องหาเสียงหาเสียงตามนโยบาย
ใช่
ทำยังไงที่เราจะพัฒนาในเรื่องของสถานศึกษาเราอ่า
ใช่มีประธานขึ้นมาหนึ่งคน
ค่ะ
และมีทีมงานสิบคน
อ่า
ผมเป็นหนึ่งในนั้น
อือฮะ
ผมก็จะ แอนตี้ วิธีการที่จะคอร์รัปชัน
อืม
จะไม่ชอบเลย
อืมอืม
แต่เราจะบอกว่าเราทำอะไรได้บ้างเพื่อนักศึกษา
อืม
แล้วก็จะผลักดันกิจกรรมอะไรได้บ้าง
คือเรามีแนวคิด
ใช่
เรามีแนวทางการพัฒนา
ใช่ เราไม่ไปบอกว่าคุณฉันจะให้อะไรเธอ
เออ
แล้วเธอเลือกฉัน
เออ
มีแม้กระทั่งในตอนนั้นที่แข่งกันนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็นคณะที่แบบว่า โอดโหดหน่อย
อืมอืมอืม
แจกบุหรี่
อุ้ยด้วยเหรอ
มี
โอ้อันนี้คืออันนี้คือในในยุคที่พี่โบ
มี อ่าใช่
ผ่านมาตั้งแต่นั้นค่ะ
ก็น่าจะประมาณปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง
อื
ประมาณนี้
มค่ะ
ครับ
ค่ะ
มีการแจกบุหรี่ครับ
เออ
ใช่แจกบุหรี่สำหรับสายช่าง
ค่ะ อืม
ใช่แบบนี้เลย
ก็ก็ก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยจะเป็นในเรื่องของระดับการศึกษา
ใช่
ในรั้วของมหาลัย
ครับผม
นะคะก็มีแนวทางแนวคิดอันนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าเขาถูกการเรียนแบบมาไหม
ผมคิดว่า เราคนที่ลงอ่ะเราใช้วิธีเนี้ย
อืม
พอสืบทราบไปอ่ะ
ค่ะ
พ่อแม่ก็เป็นนักการเมืองท้องถิ่น
อืมก็คือ
ก็เลยทำให้สืบรู้ว่า เขาใช้วิชั่นใช้วิสัยทัศน์ใน
อ๋อ
ในการทำงานแบบนี้นี่เอง
อืม
เขตผมบ้านผมเมืองผม
ค่ะ อืมอืมอืม
ถึงได้อ่อนด้อยกว่าที่อื่น
อืมฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะก็ทำให้เราได้เห็นว่าถ้าเกิดเรามีระบบประชาธิปไตยซึ่งเรามีการเปลี่ยนแปลงมาตั้งแต่สมัย
ครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า
โอ้โหอันนี้เนี่ยแน่นอนละค่ะว่าคนไทยจะต้องรู้
ครับ หลังพระราชทานรัฐธรรมนูญจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้า
ค่ะ
ใช่ไหมครับแล้วก็พอมีนายกรัฐมนตรีท่านแรกเราเริ่มมีการตรากฎหมายก่อนที่จะ เริ่มประกาศเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจริงแล้วเนี่ย
อืม
เราประกาศใช้รัฐธรรมนูญ
ค่ะ
บนความตั้งตั้งพระราชหฤทัยของรัชกาลที่เจ็ดอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งอยากผลักดันให้ประเทศไทยเป็นประชาธิปไตยแบบสมบูรณ์
ใช่
แต่พวกเราเนี่ยไม่เรียนรู้
อืม
มันทำให้แบบว่าก็ปลาเล็กกินปลาใหญ่อยู่อย่างนั้น
ค่ะค่ะ
นะครับอันนี้เรามองในฐานะที่เป็นเด็กส่วนกลาง
ค่ะค่ะ
นะแต่ว่าเราจะมองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เรื่องแบบนี้
อืมอืมอืม
มันรู้เท่าทันถึงคนที่อยู่ในท้องถิ่นในชนบทด้วย
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะทำให้มันง่ายเหมือนเนี้ยที่เราคุยกัน
อืม อืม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 ค่ะ
ว่าถ้ามีเด็กเลือกประธานนักเรียนและเอาลูกอมมาแจกลูก
อืม
ลูกจะเลือกไหมลูกจะรับไหม
รับ รับแต่ไม่เลือกก็ได้
ใช่
รับเพื่อที่จะโอเค รับน้ำใจเขาเราอย่าสร้างศัตรู
อ่ะ
ถูกไหม
รับแต่ไม่เลือก
ค่ะ
แล้วเขาจะรู้ไหม
อืมอืม
ครับ
ค่ะ
เนี่ยเรื่องแบบนี้ทำได้
ก็ก็ก็คือสามารถที่จะปลูกฝังเด็กตั้งแต่ได้เล็กๆนะคะในเรื่องของด้านของประชาธิปไตย
ใช่ครับ ผมมองเรื่องของตั้งแต่ในครอบครัว
อือฮึ
เช่นครอบครัวผมเองนะครับมีสมาชิกอยู่ประมาณสิบคนเป็นครอบครัวใหญ่
เออหุ้ยสิบคนนี่บางทีบริหารจัดการก็ยาก แต่ละคนก็อยากจะได้นู่นได้นี่ได้นั่น
เอาเรื่องง่ายสุด
เออ
เย็นนี้จะกินอะไร
เออเนาะแค่เรื่องกินเนี่ย
อ่ะ
สิบคนเป็นไงคิดเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน
ค่ะ
แม่ต้มข่า
เออ
พ่อไข่ลูกเขย
โอ้
พี่สาวแกงส้ม
เออ
พี่ชายกินแกงกะทิหน่อไม้
อ่ะ
ทำอะไรล่ะ
ค่ะ
เปิดโหวต
เออ
นี่คือแม่ผม
ดีนะ
นะมันเลยทำให้เราถูกว่าเราถูกปลูกฝังเรื่องของประชาธิปไตยมาตั้งแต่เด็กเลย
ก็ อื
ใช่
ม
เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างใครคนที่จะเป็นผู้บริหารเรา
ค่ะ
หมายถึงว่าเป็นเจ้านายเราหรือเป็นหัวหน้าเราหรือเป็นเพื่อนร่วมงานกัน
ค่ะ
ก็จะต้องรับฟัง
อืม
และเน้นย้ำอีกเรื่องหนึ่งก็คืออยากให้ทุกคนทำหน้าที่ของตัวเองก็คือการไปเลือกใช้สิทธิ์เลือกตั้ง
อืม
อย่างตัวผมเองเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ภูเก็ต
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าจะต้องกลับไปเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพที่กรุงเทพเลือกสกสข
อืม ค่ะ
แต่มันดีตรงที่ว่าเลือกในคราวเดียว
ใช่ ก็คือก็คือเราใช้สิทธิ์ของเรา
อ่า ใช่
คือสิทธิ์ของความเป็นพลเมือง
ใช่
ก็คือการมีประชาธิปไตยในตัวเอง
ใช่คือรณรงค์เลยว่าอย่าให้ใครมาครอบงำสิทธิ์ของเราเท่านั้นเองเพราะว่าท่านพระราชทานมาแล้ว
อืม ค่ะ
ให้คุณเลือกเองได้
ค่ะ
ก็เลือกเองซะ
อ่ะ อันนี้คือ คือเรา
ในมุมมองของประชาชนนะครับ
ใช่ โดยเฉพาะในเรื่องของการเมืองระดับท้องถิ่น
จ้ะ
นะคะ หรือว่าจะเป็นระดับภาคก็แล้วแต่เนี่ยซึ่งตอนนี้เนี่ย
ครับ
อ่า ในเรื่องของการเมืองระดับท้องถิ่นเนี่ยก็จะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้
ใช่
นะคะ ในส่วนของนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ แล้วก็จะมีอื่นๆตามมานะคะ
ครับ
ฉะนั้นแล้วเนี่ยนะคะ คนที่จะอยู่ตรงนี้ได้เนี่ย หนึ่งเลยเนี่ยก็คือต้องมี แนวคิด แนวคิดของคุณเนี่ยนะคะที่จะสอนให้กับคนได้รู้จักถูกไหม
ใช่ครับ
อ่า
เพราะว่าให้
ตัวนี้พี่โมคิดยังไง
ให้มองว่าคุณขายแนวคิด
อืม
แล้วขายแนวคิดที่มันเป็นไปได้ครับ
ค่ะ
ไม่ใช่ขายวิมานบนอากาศ
อือฮึ
ขายเรื่องราวที่คุณสามารถทำได้แต่ถ้าคุณไปขายเรื่องที่คุณไม่
เออเออ
ไม่แน่ใจว่าจะทำให้เราได้หรือเปล่า
ค่ะ
อย่าไปทำ
อ
อย่าไปพูด
ื ม
อย่าพูดว่าภูเก็ตจะมีรถไฟลอยฟ้า
อืม ถ้ายังไม่มีงบลอยมา
ใช่
อ๋อ
เพราะว่าขนาดว่า เป็นเรลเวย์เป็นภาคพื้นปกติ
ค่ะ ค่ะ
แล้วมาเจอวิกฤตโควิดนี้เข้า
อ่าอ่าอ่า
งบก็ต้องชะลอ
ถูกต้องใช่
ถูกไหมครับ อันนี้เราจะบอกว่า ถ้า จะเป็นนัก นักการเมืองท้องถิ่น
ค่ะ
ก็อย่าขายฝันขายอากาศ
อืม
เพราะชาวบ้านร้านตลาดเนี่ยเขาไม่เข้าใจหรอกว่าคุณกำลังหลอกเขา
ค่ะ
จ้ะ
อ่ะแต่ก็เรียกว่าเป็นประชาธิปไตยประชาธิปไตยในระบบของพลเมืองไทยนะคะ
ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้เนี่ยก็ต้องขอบคุณพี่โมด้วยนะคะที่มาพูดแนวทางกันอันนี้อันนี้คิดแค่เป็นน้ำย่อย
ได้ครับ ยินดีครับ
จริงๆเราจะมีภาคต่อไปอีกนะคะว่าในส่วนของประชาธิปไตยในระดับ
ครับ
ผู้บริหาร
ระดับ อ่า
ประชาธิปไตยในระดับของ ผู้ที่อยู่ในวงการต่างๆนะคะ
ใช่
ซึ่งวันนี้เนี่ยที่พี่โมมาพูดคุยกับปอนเนี่ยนะคะ ก็เป็นในเรื่องของรั้วโรงเรียนสถานศึกษาในครอบครัว
ในมุมหนึ่งใช่
อ่า
เพราะ
นะคะ
ถือว่าเป็นการปลูกฝังเบื้องต้นเลย
โอเคนะคะ
ครับ
วันนี้ถือว่าได้ข้อมูลค่อนข้างที่จะครบถ้วน
ใช่
นะคะ ในเวลาที่แบบว่าเราจำกัดอยู่แล้วนะคะ ในเครือข่ายของอ่าสมาชิกวุฒิสภาค่ะนะคะ แล้วก็อะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เราได้มีการสัมภาษณ์อย่างคราวที่แล้วปอนก็ไปสัมภาษณ์ในส่วนของสมาชิกวุฒิสภามานะคะก็ได้ข้อมูลว่าอ๋อสมาชิกเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่ะครับ
จนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ ก็มีการเปลี่ยนแปลงไปนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นการสรรหาหรือเลือกตั้ง
ใช่ใช่
นะครับ
นะคะ เราก็เป็นหนึ่งในเครือข่ายนะคะของนักประชาธิปไตยนั่นเองค่ะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณดีเจโอโมมากๆนะคะ แล้วก็ติดตามในช่วงของตอนต่อไปกันได้นะคะ ทุกวันจันทร์พุธและศุกร์ค่ะ วันนี้ขอบคุณมาก สวัสดีค่ะ
ครับ